สำหรับฉากนี้พาผู้ชมพบกันแล้วครับกับพระเอกผู้พ่อหมอทองขวัญพระเอกศักดิ์พนมพร วันนี้รับบทบาทเป็น องค์กษัตริย์
เทพประสิทธิ์ครับ รับบทบาทเป็นองค์พระมหากษัตริย์เทพประสิทธิ์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรครับ ติดตามกันให้จบกันในท้องเรื่อง
องค์เทพประสิทธิ์ จอมกษัตริย์
ขอให้ร่ำให้รวยถูกหวยทุกๆคนเชียวนะครับ เดี๋ยวรีบร้องรีบเข้าจะได้รีบเลิกเดี๋ยวพรุ่งนี้ง่วงเก็บของไม่ทันมากู
ช่วงนี้หอมกำลังได้ราคา
ว่าเชียว
ข้าราชการผู้ใหญ่ชั้นนายทหารเชิญขอรับฉัน ช้ำชอง มียศใหญ่ยิ่งเริ่มจะยิงพยองคอยคิดหาช่อง นำเงินมาใช้
ออกมาแล้วข่าวโจ ผมโผล่มาจาก ไอ้หนุ่มซูซ่าละไวจ้ามา ตัวโกงชั้นดีผมมีระดับ ผมออกแล้วครับแล้วดาวลาย
ออกมาฉากแรกเอาว่าแจกดาวร้าย ไอตัวลงไปครับแม่ สวัสดีครับแม่เท่าแม่แก่ที่ยังเรียวแรงรักใคร
บางคนว่าซื้อกินกันไม่หมดแต่ผมว่าคดละนั่นสิครับ มันกินหมดโคตรหลอกข้า พูดแล้วก็สับปับหาปีนป่าย เงย เงย
ลูกคอดีนะท่านพี่
ไม่ดีได้ไงล่ะ
การงานไม่ค่อยมี ลูกคอดีขนาดนี้
นานๆเล่นทีต้องเล่นลูกคอให้เต็มที่ คนที่ทำชั่วตัวอับปี เห็นมันได้ดี ผมไป
โอ้ต้องทำใจหน่อย ไม่ค่อยมี เอฟ ซี
คนทำดีได้ดีมีที่ไหนแล้วมันก็รู้อยู่
ครับท่านพี่
คนทำชั่วได้ดีมีถมไป
เก้ากระบอกนี้ พระปราบธรณี
เชื่อไกรสอน
ถวายบังคมท่านพี่ด้วย
พี่น้องกัน
เราเป็นพี่น้องกันตอนนี้
ก็เป็นพี่น้องกันยังไง
ฉันไหว้ดิพี่
เออกู
พ่อป่าสามัคคีจำผมได้ไหมเนี่ย
หายชื่อท่านเนาะหน้าร่วมทำบุญเลยแล้วมึง
พี่น้องกันไม่ชื่อคล้ายกันไง
พระป่าไพลี
ครับท่านพี่
ทำความดีเท่าไหร่ยศถาบรรดาศักดิ์ไม่เคยเกิดขึ้นมาเลย มันเป็นเพราะไอ้ขุนศึกนรสิงห์ใช่ไหมวะ
ใช่แล้วพี่มันไม่อยู่แค่ไม่กี่ปีนะพี่แต่ยศมันน่ะขึ้นเอาขึ้นเอาเลย
ท่านพี่ ตราบใดที่มันมีชีวิตอยู่ ชีวิตของพวกเรานี้ จะมีปีทางสูงส่ง มันเหมือนหมาหัวก้างเรา ทำยังไงดีเล่าใจมันตายอยู่ในโลกนี้
แผนการที่กูจัดเขาไว้ให้มึงโซนไปจัดการเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้ว
ประเดี๋ยวนี้แผนการ ของฉันสองคนนี้ จัดเรียบร้อยแล้ว
งั้นเรียบร้อยแล้วขึ้นเฝ้ากันจะดีกว่า
ได้เลย
เดี๋ยวมึงคอยดูติดตามผลงานไป